ใหญ่ที่บุรีรัมย์นะคะ ชาวบ้านนั้นยอมที่จะออกจากพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะรวมผืนป่านี้เข้ากับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่ามรดกโลกลงพญาเย็นที่เขาใหญ่ ติดตามความสำเร็จนี้จากรายงานค่ะ
สภาพร่องรอยสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวที่ปลูกสลับกับการทำไร่มันสำปะหลังรวมเป็นกลุ่มกระจายอยู่ในพื้นที่เป็นช่วงๆของกลุ่มนายทุนและคนนอกพื้นที่ที่เข้ามาแผ้วถางจับจองตลอดเส้นทางเข้าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่เตรียมผนวกรวมเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภายหลังได้สิ้นสุดการอนุญาตให้สัมปทานป่าไม้ให้กับเอกชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล่าสุดได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านได้เดินทางออกจากพื้นป่าภายหลังเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบุรีรัมย์เข้าทำความเข้าใจเพื่อขอคืนผืนป่าและไม่ให้มีการบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าเพิ่มตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ หกสิบสี่ และ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ทางเจ้าที่ป่าไม้ได้ดำเนินการ ฟ้องร้องจนกระทั่งคดีสิ้นสุดแล้วนะครับทุกรายนะครับ ก็ ทางเรามีความจำเป็นที่จะขอคืนพื้นที่นะครับก็ได้ เดินเท้านะครับประชาสัมพันธ์ให้กับราษฎรกลุ่มต่างๆในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงใหญ่นะครับได้รับทราบถึง แนวทางของการดำเนินการของทางราชการนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับความร่วมมือดีนะครับ จนในที่สุดก็ ราษฎรก็ ยินยอมออกไปนะครับหมดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
สำหรับป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่เดิมมีพื้นที่กว่า หกแสนสามหมื่น ไร่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างชุกชุมอาทิช้างกระทิงและวัวแดงจึงกำหนดให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ขึ้นมีพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไร่และเป็นพื้นที่หนึ่งในห้าที่รวมเป็นผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ที่ได้ขึ้นประกาศเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และนี่ก็คือร่องรอยของเท้าช้างนะคะที่ได้ลงมาหากินในพื้นที่ที่ชาวบ้านได้อพยพออกจากพื้นที่ป่าดงใหญ่ไปแล้วซึ่งปัจจุบันนี้นะคะจำนวนช้างป่าได้เพิ่มขึ้นในพื้นที่ป่าดงใหญ่จำนวนมากค่ะ ผลสำเร็จจากการขอคืนผืนป่าได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านได้ความร่วมมือของเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบุรีรัมย์สามารถขอคืนผืนป่ากลับมาได้ทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ทำให้ช้างป่าที่เคยอาศัยอยู่กลับมาหาอาหารกินอีกครั้งปัจจุบันมีจำนวนช้างป่าที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ประมาณ ห้าสิบ เชือก
ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่ซึ่ง เราเตรียมการผนวกเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่เนื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ซึ่งมีสภาพอยู่กลางพื้นที่ เป็นไข่แดง อยู่กลางพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ซึ่งมีชาวบ้านเข้ามาบุกรุกยึดถือครอบครองนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการแก้ไขร่วมกับทาง เจ้าหน้าที่ทหารนะครับหลังจากที่ทางราษฎรได้รื้อถอน ออกไปแล้วนะครับ ทางราชการนะครับก็จะดำเนินการฟื้นฟูป่าพื้นนี้ให้เป็นป่าต้นน้ำลำธาร เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า
ในส่วนของชาวบ้านที่ออกจากผืนป่าและมีความประสงค์ต้องการที่ทำกินก็จะได้รับการเข้าพิจารณาจากทางการและได้รับการผ่อนปลนให้เก็บเกี่ยวผลผลิตให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะทำการฟื้นฟูผืนป่าให้กลับมาดังเดิมซึ่งการขอคืนผืนป่าจะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในส่วนของการดูแลทรัพยากรป่าไม้ต้องอาศัยความร่วมมือกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ผืนป่าจะต้องช่วยกันรักษาไว้ซึ่งผืนป่ามรดกโลกให้คงอยู่ชั่วลูกหลานสืบไป และนี่ก็คือบรรยากาศการแสดงพลังพิทักษ์ผืนป่ามรดกโลกป่าดงใหญ่ของชาวอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งผืนป่ามรดกโลกไว้ให้กับลูกหลานและก็ประเทศชาติสืบไป ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพมนทิราบำเหน็จพันธ์รายงานจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ความสำเร็จไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะคะจึงมีอีกหลายพื้นที่อีกหลายผืนป่าที่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการด้วยต้องให้กำ